สวัสดีครับผมเทรนเนอร์แจ้ KJ WINGMAN นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเนี่ยฮะท่านี้แหละที่กำลังทำอยู่นี่แหละครับฉีกขานะครับเนื่องจากว่ามีคนขอมาเยอะนะครับว่าอยากให้ช่วยสอนเทคนิคการฉีกขาหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ผมก็อยู่แต่บ้านนะครับไม่ได้ออกไปสอนที่ไหนเลยอยู่ในสถานการณ์โควิดด้วยแล้วก็มีล็อกดาวน์อีกอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการฉีกขาสำหรับคนเริ่มต้นละกันแล้วก็ไม่มีคนช่วยนะครับฉีกเองที่บ้านนะครับทำยังไงได้บ้างมาลุยกัน โอเคครับมาก่อนที่จะเริ่มกันผมอยากจะเตือนอย่างหนึ่งการยืดเหยียดร่างกายไม่ว่าจะทำท่าอะไรให้อบอุ่นร่างกายตัวเองก่อนนะครับคุณจะใส่เสื้อแขนยาวแล้วออกไปวิ่งวอร์มสัก5นาทีหรือจะใส่เสื้อแล้วก็เต้นแอโรบิกเบาๆเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะครับไม่งั้นถ้าร่างกายคุณยังเส้นตึงอยู่คุณไม่มีทางยืดเหยียดได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนโอเคนะอ่ะไปทำมาแล้วก็เริ่มกัน โอเคครับอย่างแรกไม่ต้องอะไรเลยครับกางขาออกมา กางขาออกมาเลยครับเอาเท่าที่คุณกางไหวเลยครับข้อที่1ใต้เข่าตรงนี้ครับใต้ขา กดติดพื้นเข้าไว้อย่าให้มันโก่งขึ้นมาอย่างนี้อย่าให้มันโก่งติดทั้งหมดปลายเท้าเอาชี้ขึ้นฟ้าไว้ก่อนประมาณนี้เลย อย่างนี้นะขาเหยียดตึงนะแล้วต่อมาให้ก้มครับข้อนี้ดูดีๆส่วนใหญ่คนที่จะก้ม ดูดีๆนะฮะจะชอบก้มอย่างนี้ ไม่ใช่ กระดูกสันหลังนะครับเหยียดตรงนะครับต่อให้ก้มไปก็ยังเป็นเส้นตรงดูดีๆนะ เห็นไหมผมจะไม่โก่งอย่างนี้หลายคนจะชอบก้ม ไม่ใช่ โน้มตัวนะครับคุณลองสังเกตดีๆว่าถ้าคุณก้มแบบนี้ลำตัวเหยียดตรงอย่างนี้มันจะตึงมากกว่าปกติลองดู แบบนี้นะฮะ แล้วก็ต่อมาข้อนี้ ห้ามกลั้นหายใจเด็ดขาดนะครับใช้วิธีอย่างนี้นะฮะทำตามหายใจเข้า และ หายใจออก หลายคนจะถามว่าเราต้องก้มไปถึงไหนผมบอกเทคนิคให้เทคนิคนี้แหละ สมมุตินะ นี่คือ ตึงที่สุดของคุณแล้วคุณใช้วิธีเอามือจับขาไว้แล้วกดไปให้มากกว่าเท่าที่คุณยืดนับ1ถึง10หรือ20วินาที หายใจตลอดนะครับ10ถึง20วินาที พอครบแล้วค่อยๆกลับมาหุบขาเข้ามานิดหนึ่งรีแลกขาครับ ผ่อนคลายพักเซตสัก1นาทีถึง1นาทีครึ่งครับแล้วก็ทำต่อเหมือนเดิม ฉีกให้เยอะที่สุดครับเท่าที่คุณจะไหวเลยแล้วก็หายใจเข้า หายใจออก กระดูกสันหลังตรงนะครับเอาเท่าที่คุณจะไหวเลย หายใจตลอด ไม่มีการโก่งหลังนะไม่โก่งหลังนะยืด แล้วก็กลับครับ เริ่มต้นคลิปนี้ เอาไปทำแบบนี้ก่อน เดี๋ยวจะต้องมีคนถามแน่นอนว่าต้องทำกี่เซตอะไรยังไง ก็เอาพื้นฐานก่อนละกันทำแบบเมื่อกี้นะฮะค้างไว้สัก20วิถึง30วิแล้วแต่เลยนะครับเท่าที่จะไหวให้ทำ 4-5 เซตต่อวันก่อนละกัน ลองไปทำดูคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกเดี๋ยวถ้าเกิดต่อไปแล้วเสียงตอบรับดีผมจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับก่อนที่จะจบคลิปแรกไปนะครับผมอยากจะเตือนอะไรอย่างหนึ่งนะคือการฝึกความยืดหยุ่นของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นฉีกขาหรือว่าสะพานโค้งอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ อย่าไปรีบนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครที่จะสามารถจากเริ่มต้นจากศูนย์และฉีกได้ภายใน 3-4 วันไม่มีทางนะครับตัวผมนะครับ ผมไม่มีคนช่วยนะด้วยความที่เมื่อก่อนก็คนที่สอนแล้วก็สื่อโซเชียลมันยังไปไม่ไกลขนาดนี้ผมก็ทำด้วยตัวเองขนาดผมเป็นคนที่มุ่งมั่นฝึกมากนะยังใช้เวลา1เดือนเลยนะครับเริ่มต้นจากศูนย์แล้วกว่าจะไปฉีกสุดได้แบบนี้นะที่อย่างให้เห็นในรูปเนี่ยยังใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปรีบนะครับเพราะว่าถ้าคุณรีบเร่งขึ้นมา อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้หนักที่สุดผมขอไม่บอกแล้วกันนะว่าที่ไหนไปเร่งรีบเกินไป เส้นเอ็นฉีกครับ ค่อยๆนะครับอันนี้ถือว่ามาเตือนในฐานะคนมีประสบการณ์เลยนะครับไปสู้ๆครับใครได้อะไรยังไงบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ บ๊ายบายคลิปที่1ผ่านไปเดี๋ยวต้องมีคลิปที่2แน่นอนเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนทำได้ครับผม